คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วสวัสดีครับ นี่คือ วัวหัน ไอ้นี่วัวตัวเล็กเนี่ย วัวตัวเล็กใช่ไหม อ่ะผมอ้อมมาทางนี้ดีกว่า ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องหนี ไอ้นี่จะกินได้ยังอ่ะ
อ่า ยังกินไม่
ยังกินไม่ได้ใช่ไหม
ยังกินไม่ได้
ยังไม่สุกใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่วัวหันกี่ตัวแล้วเนี่ยวันนี้
สามตัวครับ
สามตัว โอ้โหคุณผู้ชม นี่แม่โจ้เขาวัวหันกันนี่ขาดไม่ได้ฮะ นี่ มาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้านี้กำลังหั่นอยู่ครับ อันนี้ทานได้ยัง
ได้ครับพี่
ผมชิมหน่อยได้ไหม
ได้พี่นี่ได้เลย
นี่นะ
ครับผม
นี่วัว หนังวัว เนื้อแบบกรอบ อันนี้เราผสมเครื่องปรุงอะไรลงไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่เป็นน้ำหมักครับ
เป็นหมักเข้ามานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้อร่อยมาก ขอบคุณครับ ไปลุยกันต่อ